จริงๆ การเล่นเกมเถื่อนในบ้านเราเนี่ยครับมันก็มีมานานแล้วนะ รวมถึงในต่างประเทศเองก็มีการโหลดเล่นเกมเถื่อนกันเป็นบ้าเป็นหลัง ราคาเกมเองก็ไม่แพงเลยถ้าเทียบกับค่าครองชีพของฝั่งยุโรปหรือว่าอเมริกา ก็กูจะโหลดเถื่อนกูไม่อยากเสียตังค์กันทำไมอะและไอ้การโหลดเล่นเกมเถื่อนมากๆเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อยอดขายของผู้พัฒนาโดยตรงด้วยนะ มันเลยทำให้ผู้พัฒนาบางรายเนี่ยครับทำการแก้เผ็ดคนเหล่านี้ใส่อะไรแปลกๆสุดฮาเข้ามามากมาย เพื่อประจานว่าเฮ้ยแกเล่นเกมเถื่อนอยู่นะ และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงไอเดียสุดฮาผู้พัฒนาแก้เผ็ดคนเล่นเกมเถื่อน และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยจ้า โอเค และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Far Cry สี่ Far Cry สี่ เป็นเกมแนว action shooting Open World ขวัญใจชาวไทยหลาย ๆ คน วางจำหน่ายในปี สองพันสิบสี่ โดยในช่วงแรกที่ตัวเกมออกมานะครับบังเอิญว่ามันมีผู้ใช้บางคนนะครับบ่นเกี่ยวกับตัวเกมนี้ไม่สามารถตั้งค่า Field of View ได้ ซึ่ง Field of View พูดง่ายๆก็คือขอบเขตการมองเห็นของจอเรา ยิ่งมี Field of View มากเราก็จะมองเห็นวัตถุตรงหน้าได้กว้างกว่าแต่ไกลกว่า ซึ่งไอ้ค่านี้เนี่ยครับมันค่อนข้างละเอียดอ่อนกับคนที่เล่นเกม shooting เป็นอย่างมาก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยครับมีสเปค Field of View ที่ต่างกันไม่เท่ากัน แต่ความจริงมันก็ปรากฏครับ เพราะว่าคุณอเล็กฮัชชินสัน director ของตัวเกมได้ออกมาประกาศทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าไอการที่คุณปรับ Field of View ไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่าคุณน่ะเล่นเกมเถื่อนยังไงล่ะ ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหน้าแหกไปตามๆกัน The Sims สี่ เกมแนว Simulation ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีของทาง อี เอ ถึงแม้ว่า The Sims สี่ จะวางจำหน่ายมานานกว่า หก ปีแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังได้รับความนิยมอยู่ไม่ขาดสาย และเนื่องจากที่ตัวเกมนะครับลงให้เฉพาะกับเครื่อง pc เท่านั้น การโหลดเถื่อนเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่น้อยเลยครับ มันเลยทำให้ The Sims สี่ นะครับทำการแก้เผ็ดคนเล่นเกมเถื่อนก็คือ การเบลอภาพหน้าจอของเกมเกือบทั้งหมดทำให้ไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้เลยก็คือฉากทุกอย่างเบลอไปหมด ซึ่งมันก็มีบางคนเข้าไปร้องเรียนปัญหานี้ทางบอร์ดของเกมนะครับ แล้วก็พบว่ามันเป็นเพราะนายเล่นเถื่อนยังไงล่ะ Quantum Break และ Alan Wake อันนี้ผมขอรวบรวมเป็นหัวข้อเดียวกันแล้วกันครับ เพราะว่ามันมาจากผู้พัฒนาเดียวกัน และมันก็เป็นการแก้เผ็ดที่เหมือนกัน Quantum Break และ Alan Wake นะครับเป็นเกมจากทาง Remedy ที่ผู้พัฒนารายนี้ทำการแก้เผ็ดผู้เล่นเกมเถื่อน โดยการใส่ผ้าปิดตาโจรสลัดให้กับตัวเอกของเกม เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของคนที่เล่นเกมเถื่อนนั่นเอง คือประจานไปเลยว่าแกมันไอคนเล่นเกมเถื่อน แต่จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องฮากว่านั้นนะครับ ก็คือว่าในเกม Quantum Break เนี่ย ถ้าหากว่าใครอยากจะลองใส่ผ้าปิดตาแบบนี้ โดยที่คุณเล่นเกมแท้เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ก็คือการที่คุณ log out ไอ ดี Windows Store ก่อนที่เกมจะเปิดแค่นี้คุณก็จะได้ผ้าปิดตาโจรสลัดแล้ว Crysis Warhead Crysis Warhead เป็นเกมลำดับที่ สอง ของซีรีส์ Crysis ที่ภาคแรกเนี่ยก็กำลังจะ remaster ให้เราได้เล่นกันอีกรอบ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าเกม Crysis ภาคแรกนะครับเป็นเกมที่วางจำหน่ายเฉพาะบนเครื่อง พี ซี เท่านั้น และเนื่องจากความนิยมมากๆของซีรีส์เกม Crysis ภาคแรกเป็นเกมที่ถูกโหลดเถื่อนมากที่สุดเลยก็ว่าได้ มันเลยทำให้ภาค Warhead ที่ออกมาเนี่ยทำการแก้เผ็ดผู้เล่นเถื่อน นั่นคือการทำให้ปืนของคุณเวลายิงออกมาเนี่ยจะมีเจ้าไก่น้อยจำนวนมากออกมาวิ่งเพ่นพ่านไปสิบสิบร้อยร้อยตัว และที่ตลกไปกว่านั้นก็คือมันไม่ทำให้ศัตรูบาดเจ็บเลยสักเล็กน้อย เกม Dev Tycoon เกมแนว simulation ที่จำลองให้เรานั้นเปิดบริษัทสร้างเกมเป็นของตัวเอง วางจำหน่ายมาในปี สองพันสิบสอง ซึ่งตัวเกมได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆ เราจะได้จ้างบุคลากรจ้างพนักงานมาช่วยกันสร้างเกมออกมาขาย และจากที่ตัวเกมนั้นลงให้กับเครื่อง พี ซี เป็นหลักในสมัยนั้น ผู้พัฒนาจึงทำการแก้เผ็ดผู้เล่นเถื่อนก็คือ พอคุณเล่นไปได้สักพัก เกมที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยครับจะประสบปัญหาว่าคนโหลดเถื่อนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อยอดขายของคุณ เอ็งเล่นเกมเถื่อนอย่างนั้นเหรอ งั้นเกมของเอ็งที่สร้างมา ก็ถูกคนเล่นเถื่อนเหมือนกันละกัน เป็นการแก้เผ็ดว่าเอ็งจะได้เจอสิ่งที่ข้ากำลังเจอ <laughs> Serious Sam สาม บี เอฟ อี Serious Sam เป็นเกมยิงสัตว์ประหลาดชื่อดังที่ใครๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะซีรีส์นี้อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก โดยในเกม Serious Sam สาม บี เอฟ อี ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบเอ็ด ผู้พัฒนาทำการแก้เผ็ดผู้เล่นเถื่อนได้อย่างโหดมันฮาสุดๆ นั่นคือการปล่อยสัตว์ประหลาดแมงป่องสีชมพูออกมาจัดการผู้เล่นเถื่อน และที่พิเศษก็คือไอ้เจ้าแมงป่องตัวนี้เนี่ยครับ มันวิ่งเร็วมากๆ แถมฆ่าไม่ตาย ไม่ต้องสืบเลยว่าคุณจะสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างราบรื่นหรือไม่ Mirror Edge Mirror Edge เป็นเกมที่มีจุดเด่นในการนำเสนอ gameplay ของตัวเอก ที่จะใช้การวิ่งแบบ parkour เข้ามาผสมผสานในการเล่น เราจะสามารถกระโดดปีนป่ายตึกได้มากมาย แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นเกมนี้ในเวอร์ชันเถื่อนเมื่อไหร่ ตัวเกมจะแก้เผ็ดคุณโดยการทำให้ตัวละครเกิดอาการผิดปกติ ตัวละครของคุณจะวิ่งช้าลงเมื่อใกล้ถึงแท่นที่กระโดดข้ามตึกทำให้การกระโดดข้ามตึกของคุณเนี่ยมันไม่มีแรงเคลื่อนที่โมเมนตัมที่ดีพอที่จะสามารถข้ามตึกไปได้เลยไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เล่นยังไงก็ไม่ผ่าน Grand Theft Auto ภาค สี่ Grand Theft Auto เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ถูกโหลดเถื่อนมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งในช่วงที่เกม Grand Theft Auto ภาค สี่ วางจำหน่ายนะครับ ผู้พัฒนาทำการแก้เผ็ดผู้เล่นเถื่อนด้วยการทำให้มุมกล้องของตัวเกม ส่ายไปส่ายมาให้ผู้เล่นมึนหัว มุมกล้องของตัวเกมจะโยกเยกตลอดเวลา ใครที่สามารถเล่นได้สักสอง mission นะ ผมยอมใจเลยครับ เพราะว่าขณะที่ผมดูคลิปนี้อยู่ ผมก็จะอ้วกแล้วเนี่ย จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป จริงๆแล้วการเล่นเถื่อนเนี่ยเอาจริงๆในสมัยนี้ค่อนข้างน้อยมากแล้วนะคนไทยเราเองเนี่ยเล่นเถื่อนน้อยลงมากก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเกมหลากหลายมากขึ้นมีเกมหลายราคามากขึ้นที่เราเนี่ยจะสามารถจับต้องได้ไหนจะเป็นเรื่องของการลดราคาต่างๆที่เฮ้ยเรารอเล่นช้าหน่อยแต่ราคาเกมนี่คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งมันก็คุ้มที่จะรอและการเล่นเกมแท้มากๆของพวกเราคนไทยเลยครับมันก็ส่งผลเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือตัวเกมในสมัยนี้มีซับไทยให้พวกเราได้เล่นกันแล้วเซกิโร่ก็ซับไทยดราก้อนบอลก็ซับไทยเนี่ยจะเป็นเกมไซเบอร์พังก็ซับไทยเช่นกันมันจะทำให้พวกเราคนไทยเลยครับอินการเล่นเกมมากขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าเลย